เอาละครับวันนี้อยู่กับเฮียโบ้รีวิวนะครับกับเกม Fortune Tiger นะครับผมนะเออนะพี่เสือโชคลาภของเรานั่นเองนะครับนะเกมนี้ก็มีสามช่องนะครับเพื่อนๆนะ bet ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูอัตราการจ่ายกันดีกว่านะครับเพื่อนๆว่ามันจะประมาณไหนนะครับผมนะไปดูกันเลยนะครับนี่ฮะตัวถ้วยทองนะครับผมนะคูณหนึ่งร้อยไปเลยนะครับผมเออนะฮะแล้วก็ตัวปีเสียนะครับคูณยี่สิบห้าแล้วก็ไล่ตามลงมาเรื่อยๆนะครับผมนะเข้า free spin เกมนี้นะครับจะมีการสุ่มอั่งเปาขึ้นมาครับผมนะเออถ้าเกิดได้ครบทุกช่องเนี่ยคูณสิบให้เลยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากๆนะครับแตกทีแตกหนักนะฮะแถมไม่จำเป็นต้องรอให้เข้า free spin ด้วยนะครับสามารถแตกข้างนอกได้หนักเหมือนกันนะครับผมนะถ้าใครอยากเล่นก็ add มาเลยครับ ยู ซี สอง สี่ วี สอง นะครับเดี๋ยวเฮียจะไปเล่นให้ดูนะครับรอดูด้วยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเฮียจะมาเล่นให้ดูนะครับนี่กด auto spin นะครับผมห้าสิบหมุนนะครับหน้าตาเกมก็จะเป็นประมาณนี้ครับจะมีพี่เสือนะครับนะหมุนอั่งเปาอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็จะเป็นสามแถวแบบนี้ฮะหมุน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 แบบนี้นะครับผมนะเอออย่างนี้นะครับก็คือเข้า free spin นะครับเพื่อนๆเราก็ต้องลุ้นให้ครบทุกช่องนะครับจะได้คูณสิบนะแต่อันนี้เข้าไม่ครบทุกช่องครับเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไรครับผมนะเราหมุนต่อไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเกมนี้มันเข้า free spin ง่ายมากๆครับนี่คือเข้าอีกแล้วนะครับผมนี่ฮะนี่ครับถ้าเกิดว่าเข้าเต็มทุกช่องนะครับจะคูณสิบนะครับผมนะเอออย่างนี้นะครับจากสามร้อยนะครับก็เป็น สามพัน เลยฮะเข้าดีมากๆเลยนะครับผมนี่เลยฮะแถมแตกข้างนอกดูนะครับนี่ฮะได้อีก สองพัน ครับผมเพราะว่าตัวคูณที่ตัวนี้มันหนักมากๆนะครับเออเกมนี้ให้ตัวคูณหนักมากๆนะเออเยี่ยมมากๆเลยนะครับจ่ายหนักจริงๆครับกับเกมพี่เสือถ้าใครอยากเล่นก็ add มาเลยครับ ยู ซี สอง สี่ วี สอง เกมหน้าจะเป็นเกมอะไรฝากติดตามด้วยครับ